สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์อีกแล้วนะคะ วันนี้ลูกปัดอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้ลูกปัดก็เช่นเดิมเอารถกระบะไทรทันตอนเดียวโฟวิวมาส่งลูกค้าถึงหน้าบ้านเช่นเดิมนะคะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้ลูกปัดแต่งอะไรไปบ้างนะคะ คันนี้จะไม่ได้เปลี่ยนชุดกันชนหน้า เพราะว่าลูกค้าจะเอามาใช้งานบรรทุกนะคะ ก็เลยไม่แนะนำให้เปลี่ยนเป็นชุดกันชนหน้า เพราะว่ากันชนหน้าเนี่ยจะหนักหน่อยเนาะไม่เหมาะกับการบรรทุกนะคะ คันนี้เราก็เลยมาแต่งกันแบบอีกแนวหนึ่ง soft ๆลงมาหน่อยนะคะ แต่ว่าใช้งานได้จริงนะคะ ก็ปัดก็จะเหมือนเดิมค่ะ ติดตัวหนังสือไททันโลโก้ให้เหมือนเดิมนะคะ เราเดินทางนี้ดีไหมเนาะทางนั้นมันแคบนะคะ อ่ะ ใส่ซุ้มล้อเหมือนเดิมนะคะเนี่ยค่ะ ซุ้มล้อของแท้จะเป็น2ชิ้นเหมือนคลิปที่แล้วที่ปัดลงไว้ว่าทำไมปัดถึงแจ้งว่าเป็นของแท้ก็คือจะเป็น2ชิ้นแบบนี้นะคะ ถ้าในชุดกันชนหน้าเราเปลี่ยนเนี่ยก็จะคือถอดชุดนี้ออกไปเลยทั้งชุด นะคะ ค่ะ แล้วตัวนี้ลูกปัดก็ใส่เป็น แม็กนะคะซูทให้นะคะ เป็นแม็กแท้นะคะ แล้วก็เป็นยาง BF นะคะ ตัวนี้ BF 26570 นะคะ R16 นะคะ เป็นขอบ 16 ค่ะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ 704,000 บาทนะคะ แล้วก็สิ่งที่จำเป็นเลยก็คือเนี่ยค่ะ บันได ตะแกรงเพราะว่ารถเราสูงค่ะ เราต้องใส่บันไดไม่งั้นขึ้นลงค่อนข้างจะลำบากหน่อยเนาะ ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ติดสติกเกอร์เป็นชื่อร้านลูกค้าเหมือนเดิมนะคะ สามารถ request ได้นะคะ ว่าจะติดสติกเกอร์เป็นชื่ออะไรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ roll bar rack เหมือนเดิมนะคะ ค่ะ ที่แจ้งว่าคันนี้พิเศษตรงไหน คือคันนี้พิเศษเพื่อทำบรรทุกนะคะ ลูกเคสนี้ลูกค้าจะบรรทุกอยู่ที่ประมาณ 2-3 ตันนะคะ ปัดก็เลยทำเป็นนี่ค่ะ ให้ตากล้องซูมเข้ามานะคะ ซูมเข้าไปดูด้านล่างนะคะ ปัดเสริมแหนบให้ลูกค้า 6 เส้นนะคะ ข้างละ 3 เส้น แล้วก็ทำการเปลี่ยนโชคให้ด้วยนะคะ นี่นะคะ เสริมแหนบเปลี่ยนโชคนะคะ แล้วก็ ชุดกันชนท้ายคันนี้ก็จะหน้าตาไม่เหมือนคันอื่นๆนะคะ ก็จะเป็นชุดกันชนท้ายของ Outlander นะคะ ก็จะมีตัว ที่เหยียบ ถ้ารุ่นเดิมมันจะไม่มีที่เหยียบขึ้นตรงนี้เนาะกับตัวลูกบอลเนี่ยค่ะ เพิ่มมาให้แล้วก็ไฟหลังไฟส่องป้ายทะเบียนนะคะ ตัวนี้ชุดกันชนอย่างนี้ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งมานะคะ ว่าอยากแต่งแบบไหนอยากได้ประมาณไหนเนาะดูรอบๆคันได้ค่ะ โชคตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะโชคตัวนี้กับชุดแหนบอันนี้ค่ะ6เส้นนะคะบรรทุกได้อยู่ที่ 3-4 ตันนะคะ แต่ถ้าเกิดจะบรรทุกหนักกว่านี้ต้องใส่เพลาลอยนะคะ อันนี้บัตรไม่แนะนำให้บรรทุกเกินประมาณ 3 ตันถึง 4 ตันนะคะ แล้วก็ เช่นเดิม ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่จังหวัดอะไรนะคะ หรือว่าอยู่ที่ไหนลูกปัดมาส่งที่ถึงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็เอกสารไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากค่ะ ส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นได้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่ลูกค้าก็ทำเป็นการเกษตรแบบนี้เนาะเรามาแอบดูกันเนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับบรรทุกเนี่ยค่ะ ประมาณนี้บรรทุกปุ๋ยบรรทุกของหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่การใช้งานได้จริงนะคะ อ่ะเดี๋ยวปัดก็ลากันไปคลิปนี้ ฝากกดติดตามกด Subscribe แล้วก็กด โทรหาลูกปัดเลยจะไวกว่า ถ้าในลิงก์ไลน์ตอนนี้ลิงก์ไลน์ปัดอะทักมาแล้วมันไม่ค่อยเด้งอะค่ะ ลูกค้ารบกวนโทรเลยนะคะ เดี๋ยวปัดจะ ได้ตอบคำถามได้รวดเร็วเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราไปพบกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ลูกปัดไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ